สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับ รอกมือสองแบรนด์ของ Daiwa นะครับ Daiwa รุ่น Spin Matic เจ็ดร้อยนะครับ ก็เป็นรอกตัวเล็กๆครับขนาดประมาณเบอร์เจ็ดร้อยครับ เป็นโลหะทั้งตัวนะครับ spool เป็นโลหะ body ก็เป็นโลหะครับ ก็สภาพโดยรวมใช้งานได้ตามปกติครับก็มีริ้วรอย มีนิ้วรอยเล็กน้อยครับ มีตรงนี้น่าจะเปื้อนอะไรสักอย่างครับ ก็โดยรวมก็ยังดูสวยอยู่ครับ ผลิตที่เจเอที่ญี่ปุ่นนะครับ เจแปน สองบอลแบริ่งครับ หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้นะครับมี หมุนลื่นครับ มันกลับทำงานปกตินะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอก แข็งแรงเด้งดีครับ เปิดปิดได้ครับ สปูล คลิกเสียงดังครับ สปูลอ่าเอี่ยมสะอาดนะครับไม่มีคราบ ไม่มีคราบน้ำคราบเกลือครับ ขนาดจุสาย นี่ครับตามที่เห็นเลย เสียงดัง สปูลเป็นแบบ ถอดแบบกดครับ สปูลกลมสวยนะครับ คลิกเสียงเป็นสปริงดีดครับ แกนก็เป็นแบบนี้ครับ ไม่คดไม่งอครับ แขน เขียนยังไง อ๋อพับเก็บได้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะ ตรงนี้หยอดน้ำมันหน่อยครับหยอดน้ำมันหน่อยแล้วก็ ใช้งานได้ปกติครับถ้ามันล็อกแน่นมันจะล็อกงี้ ตรงนี้ก็กด ตรงนี้มันหนืดหนืดหน่อยครับต้องหยอดน้ำมันหยอดน้ำมันก็จะลื่น จะล็อกแน่นครับ ประมาณนี้ครับสลับซ้ายขวาได้ครับ ใครสนใจตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเข้าไปดูรายละเอียดในเพจ มีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับ